ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์เหตุการณ์ในเดือนกันยายน เจาะจงเป็นช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกค่ะ
การพยากรณ์ในคลิปนี้ทีมงานได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็นสี่เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เทียบกับเรือนชะตา และทำนายผลที่จะเกิดขึ้น สอง ดวงดาวทำมุมได้ลักษณะพิเศษจตุสดัย สาม พยากรณ์จากดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ และ สี่ พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรักการพยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว เราจะไล่ดูเรือนชะตาตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงภพวินาศะ ว่ามีดาวจรส่งผลถึงอย่างไรบ้าง ดังนี้นะครับ
ภพที่หนึ่งคือภพตนุไม่มีดาว เราดูภพที่สองกระดุมพระมีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดการโคจรปกติ พระเกตตกกระดุมพระทายว่าดีค่ะ เงินไม่ขาดมือ หากเงินใกล้ๆจะหมดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กันยาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ภพที่สามภพสหัชชะไม่มีดาวนะคะ ภพที่สี่ภพพันธุมีดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตรโคจรพัก พระเสาร์ตกพันธุ เจ้าชะตาไม่ทุกข์ไม่เครียดเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยและมีความสบายใจในเรื่องญาติญาติภพที่ห้าคือปุตตะมีราหูไม่มีทำเนียบโคจรปกติ พระราหูตกปุตตะทำให้วุ่นวายเรื่องลูกหลานนะคะ บริวารหรือลูกน้อง วันที่ สิบแปด กันยาลูกน้องหรือลูกหลานจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไข ภพที่หกคือภพอริไม่มีดาว ภพที่เจ็ดหรือภพปัตตนิมีพฤหัสและมฤตยู พฤหัสและมฤตยูทั้งสองดวงไม่มีทำเนียบการโคจรปกติค่ะพฤหัสตกปัตตนิก็คือจะมีผู้ใหญ่มาร่วมมือด้วย จะมาร่วมหุ้นมาลงทุน หรือว่าเราจะได้แฟนที่อายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่ดูแก่แล้วก็น่านับถือมากกว่าเรา ส่วนมฤตยูตกปัตตนิหมายถึงคนใกล้ชิดจะล้มหายตายจากสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อรวมกันศูนย์ห้าตกปัตตนิ คนรักคนสนิทของเจ้าชะตาจะฉลาดเรื่องยาก ทำเรื่องซับซ้อนได้ดีเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ เก่งเรื่องการประดิษฐ์คิดค้นนะคะ แต่ว่าเรื่องง่ายๆกลับคิดไม่ออก ภพที่แปดคือภพมรณะมีดาวอังคารไม่มีทำเนียบการโคจรปกติ พระอังคารตกมรณะหมายถึงว่ามีเรื่องให้ทำจนเหนื่อยจนล้าช่วงนี้เลยไม่อยากทำอะไร วันที่ สิบเอ็ด กันยายนจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลค่ะภพที่เก้าคือภพสุภะไม่มีดาว ภพที่สิบภพกัมมะมีพุธและอาทิตย์ พุธนี้ได้มหาจักรราชาโชคโคจรเสริฐเดินเร็วนะคะ ส่วนอาทิตย์ได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติ พระพุธตกกัมมะหมายความว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดเจรจาในการทำงาน พูดแล้วก็มีคนเกรงใจนะคะ ได้ทำเนียบดี พูดอะไรไปคนก็เกรงกลัว ส่วนอาทิตย์ตกกัมมะจะได้รับเกียรติและมีคนยอมรับเราในเรื่องงาน พอหนึ่งสี่ตกกัมมะหมายความว่าเป็นงานเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ เอกสารสัญญาต่างๆนี่จะต้องเซ็นต้องลงนามกันในช่วงนี้ ภพที่สิบเอ็ดคือลาภะมีดาวศุกร์ได้ทำเนียบนิจการโคจรปกติ พระศุกร์ตกลาภะหมายถึงเราเนี่ยคิดถึงความสำเร็จ คิดถึงเรื่องเงินทอง คิดถึงการวางแผนต่างๆเพื่อความสำเร็จ ภพที่สิบสองวินาศะไม่มีดาว ก็ครบทั้งสิบสองเรือนชะตาแล้วนะคะ สำหรับการพยากรณ์จากตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาว
ในช่วงเวลาที่พยากรณ์ของคลิปนี้ คือวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวที่ทำมุมได้ลักษณะพิเศษเป็นจตุสดัย ตามรูปคือ หนึ่ง ดาวอังคารที่ราศีมิถุน ดาวศุกร์ที่ราศีกัน ดาวเกตที่ราศีธนู และดาวราหูที่ราศีมีน เมื่อดูรูปดาวแล้วเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยงาม ครบทั้งราศีสี่ธาตุ เป็นราศีมิถุนธาตุลม ราศีกันธาตุดิน ราศีธนูธาตุไฟ และราศีมีนธาตุน้ำ สอง เมื่อพิจารณาดาวในจตุสดัย จะเห็นว่ามีดาว สาม หก แปด เก้า แปด กับ เก้า นั้นเป็นสมาชิกดาววิญญาณ จะช่วยส่งเสริมให้ดาวที่โยกถึงมีความแข็งแรง แสดงอิทธิฤทธิ์กล้าแกร่งขึ้น สาม หก เป็นดาวคู่มิตร ตามกลอนโบราณที่ว่าสุขปากหวานอังคารรับเอา หมายถึงว่าอะไรก็ว่ากันตามกัน ทำอะไรก็ทำตามกัน บางอาจารย์ท่านก็ให้หลักจำง่ายๆไว้ว่า หก กับ สาม ตามๆกันไป เพราะฉะนั้นรวมความหมายของดาวในจตุสดัยแล้ว จะหมายถึงการได้เป็นที่รักได้รับความไว้วางใจ ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นต้นแบบ ที่มีคนนิยมชมชอบ อยากทำตาม อยากเลียนแบบ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกดาวในจตุสดายตกในภพกระดุมพระปุตตะมรณะลาภาจึงส่งผลกลางๆกับเจ้าชะตา สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นในเรื่องเงินทองบุตรบริวารและความสำเร็จ แต่ก็จะเสื่อมทรามลงเพราะว่าเป็นภพมรณะด้วย ดังนั้นหากต้องการแก้เคล็ดให้เกิดผลดี ควรจะไปหยิบจับทำในเรื่องเก่าๆ เรื่องที่คนเขาทิ้งแล้ว หรือพวกของมือสอง หรือเรื่องที่อยู่แดนไกลต่างจังหวัดก็จะดีนะคะ จะได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าและจะประสบผลสำเร็จ ในวันที่สี่และสิบเอ็ดกันยาจะดีในเรื่องเก่าๆที่นำกลับมาทำใหม่นะคะ หรือเรื่องในแดนไกล หรือเรื่องที่มาจากเรื่องลูกน้องและบริวาร
ต่อมาคือดาวก๊กเหล่า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสยกเข้าร่วมราศีกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภ โดยมีดาวราหูที่ราศีมีนโยกหลังมฤตยูรออยู่แล้ว ทำให้ได้เป็น ห้าแปดศูนย์ โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ และจะคงอยู่แบบนี้ไปจนกว่าดาวราหูจะยกเข้าราศีกุมในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีหน้า ดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าดาววิญญาณสามดวงคือ ห้าแปดศูนย์ จะส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นได้สมความปรารถนา ส่งผลดีในเรื่องทางโลก ทำให้คิดได้ คิดตก ตั้งหลักตั้งตัวได้ ดาวก๊กวิญญาณจรเข้าไปในเรือนชะตาราศีใดก็จะช่วยในเรื่องนั้น ถึงแม้จะตกในช่องเบียน เช่น อริ มรณะ วินาศะ ก็จะยังมีอิทธิฤทธิ์ช่วยคุ้มครองปกป้องเจ้าชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากศัตรูปัญหาอุปสรรคโรคภัย หรือความพินาศเสียหายได้
สำหรับคนราศีพิจิกมีดาวก๊กวิญญาณ ห้าแปดศูนย์ โยกถึงกันที่ภพปัตตนิปุตตะจึงทำนายได้ว่าสำหรับคนรักบุตรหลานหรือหุ้นส่วนลูกน้องของคนราศีพิจิก ทั้งคนรักและบริวารจะคิดได้คิดตกสามารถตั้งตัวได้ตั้งหลักได้อย่างมีหลักการและมีความรู้ คนรักกับบริวารของเราจะร่วมมือกันทำในสิ่งที่ดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นบุญกุศลและจะประสบความสำเร็จ อีกทั้งจะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนอกจากนี้นะคะ ดาวก๊กวิญญาณส่งผลถึงดาวศุกร์ซึ่งจรเข้าราศีกันเป็นภพลาภะของคนราศีพิจิก ทำนายว่าการเงินกับความรักดี หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าเจ้าชะตาจะได้ลาภสัตว์สองเท้า รับผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองตามที่ได้วางแผนไว้ ได้สมตามความปรารถนาในเรื่องกิเลสสมบัตินั่นเองค่ะ
ต่อมาคือการพยากรณ์เฉพาะเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเอง เราจะดูดาวที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีพิจิกไม่มีดาวจรที่ภพตนุนะคะ เราก็พิจารณาจากดาวเกษตรเจ้าเรือน แล้วก็ดูดาวที่ส่งผลถึงลัคนาประกอบกัน ได้คำทำนายดังนี้ ดูจากเจ้าเรือนเกษตรนะคะ ก็คือดาวอังคาร อังคารไปจรเข้าภพมรณะก็หมายความว่าช่วงนี้เหนื่อยเมื่อยล้าเพลียนะคะ ไม่ค่อยอยากทำอะไร หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเมื่อเรามาพิจารณาดาวที่โยกถึงลัคนา ก็เห็นว่ามีห้าศูนย์เล็งลัคนานะคะ ช่วงนี้เราฉลาดเรื่องยาก เก่งเรื่องซับซ้อน ชอบคิดเรื่องอะไรแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่คิดกัน ช่วงนี้เก่งงานวิจัยงานประดิษฐ์คิดค้น แต่พอเรื่องง่ายๆก็คิดไม่ออกนะคะ สมองทึบไปได้ง่ายๆเหมือนกันทีนี้ก็ดูดาวศุกร์ที่ภพลาภะโยกหลังลัคนาไปได้จตุสไดสามหกแล้วมีก๊กวิญญาณสนับสนุนนะคะ หมายความว่าเราจะได้รับความไว้วางใจ ได้เป็นที่รัก มีคนยกย่องให้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่มีคนอยากทำตามนะคะ ใครเห็นแล้วก็อิจฉาอยากจะเลียนแบบเรานั่นเอง
ต่อมาเรื่องที่สองคือเรื่องการงาน เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีพิจิกมีดาวอาทิตย์และพุธจรที่ภพกัมมะ อาทิตย์นั้นหมายถึงว่าจะได้ทำงานที่มีเกียรติ มีคนยอมรับเพราะการทำงานของเรานะคะ ส่วนพุธนี่อยู่กัมมะก็คือมีเรื่องต้องพูดคุยเจรจาในการทำงาน พูดแล้วก็ได้ผลดีนะคะ ได้ทำเนียบดีก็คือพูดเรื่องสำคัญสำคัญ พูดแล้วมีคนเชื่อถือ มีคนเกรงใจแล้วก็เกรงกลัวด้วยส่วนหนึ่งสี่นะคะ ตกกัมมะก็หมายความว่ามีเรื่องเอกสารในการทำงาน จะได้เซ็นสัญญาหรือเซ็นเอกสารที่สำคัญสำคัญ ต่อมาดูเสาจรพักอยู่ที่ภพพันธุนะคะ เล็งมาที่ภพกัมมะ ปกติโทษทุกข์ให้ทายเสา แต่พอเสาเดินวิปริตก็ให้ทายกลับนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดและเสาพักนี่ก็หมายความว่ามีเรื่องงานที่คิดได้แล้วตกลงกันแล้ว แต่ยังทำทันทีไม่ได้ ส่วนสี่เจ็ดนะคะ และเสาพักหมายความว่าการเจรจาผลประโยชน์เรื่องงานยังไม่ลงตัวตกลงกันไม่ได้ แล้วก็หนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟนะคะ พอเสาเดินถอยหลังก็หมายความว่าการงานช่วงนี้ไม่มีความรุนแรงแล้วก็ไม่มีการตัดสินใจ
ต่อมาคือเรื่องการเงิน เราจะดูดาวจรที่ภพกดุมภะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกมีดาวเกตจรเข้าพบกระดุมพระดาวเกตจรเข้าพบการเงินให้ทายดีเลยนะคะ หมายความว่าเงินจะไม่ขาดมือ พอเงินจะหมดก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ดาวเกตนี้ไปได้จตุสดายสามหกมีก๊กวิญญาณช่วยเหลือ ได้รับความไว้วางใจเรื่องเงินเรื่องทองดีในช่วงนี้ค่ะ
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะดูดาวจรที่ภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีพิจิกมีพฤหัสและมฤตยูจรที่ภพปัตตนิ มฤตยูเป็นดาวใหญ่สุดนะคะ มีอิทธิฤทธิ์ทำให้ดาวอื่นๆไม่อาจแสดงผลขึ้นมาได้ คำทำนายหลักก็คือคนใกล้ชิดจะอาเพศนะคะ ล้มหายตายจากหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เมื่อมีดาวพฤหัสเข้ามาช่วย ทำให้คนรักมีความซับซ้อนยุ่งยาก แต่คนรักของเรานะคะ จัดการเรื่องยากๆนี้ได้เป็นอย่างดีพอเราดูดาวที่โยกถึงนะคะ จะเห็นว่ามีราหูโยกหลัง ทำให้เป็น ห้าแปดศูนย์ ได้ครบก๊กวิญญาณ คนรักของเราก็จะมีความเชื่อความศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็น จะได้ร่วมมือกันกับลูกหลานหรือลูกน้องบริวาร ไปทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบุญกุศล จะไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ และพวกเขาก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จ
บทสรุปคำพยากรณ์วันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ
สำหรับคนราศีพิจิกนะคะ ทั้งตัวเจ้าชะตาเองคนรักคนรู้ใจก็จะมีความเชื่อนะคะ มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนคนอื่น เก่งเรื่องยากๆซับซ้อน ปลอดภัยจากอันตราย เพราะว่ามีเทวดานะคะ ดาววิญญาณคอยคุ้มครอง ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้จะเป็นเรื่องเอกสารเรื่องสัญญา การเงินดีค่ะ ไม่ขาดมือมีบุญเก่าคอยช่วยเหลือ
ทีมงานตาณฑวะก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ช่วงหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนนั้นดาวพฤหัสจะเริ่มมนและพักไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าจะแสดงผลอย่างไรทีมงานจะทำการพยากรณ์ให้แฟนรายการทราบให้ต้องติดตามระวังกันต่อไปนะครับช่วงนี้ดาวศุกร์ดีทำให้คนเรามีความอิ่มเอมใจดาวศุกร์เป็นเรื่องของกิเลสสมบัตินอกจากเรื่องเงินเรื่องความรักดีแล้วดาวศุกร์ยังเป็นความรู้แบบประสบการณ์ที่หาในห้องเรียนหรือตำราไม่ได้ถ้าดาวศุกร์ตกเรือนชะตาที่ดีก็จะทำให้เจ้าชะตามีความสุขสมความปรารถนาถ้าตกช่องเสียก็จะทำให้คิดมากหรือวิตกกังวลสุดท้ายนี้ทีมงานขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีมีโชคลาภมีความสุขความสำเร็จก็ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าและสมหวังตามสิ่งที่ปรารถนาและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ